สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะพามาที่คาเฟ่เปิดใหม่ชื่อร้านตัวเงินตัวทองคาเฟ่ ชื่อร้านเก๋ดีแล้วสามารถนำสัตว์เลี้ยงเข้ามาได้ด้วยนะ คาเฟ่นี้ตั้งอยู่ในซอยบางกะดี สี่สิบสาม เข้ามาถึงมีที่จอดรถกว้างขวางเลย มีค่าเข้าคนละ ห้าสิบ บาท แต่ถ้าเกิดทานอาหารก็สามารถนำไปเป็นส่วนลดได้ ค่าเข้าจ่ายตรงหน้าประตูนี้ได้เลย
好像我没有纸巾了，我怕他拉屎。
มีสนามหญ้าให้เล่นข้างๆกันก็จะมีชิงช้า แล้วตรงฝั่งด้านซ้ายมือก็จะเป็นบ่อทรายเอาไว้ให้เด็กๆเล่น จะมีบ่อน้ำขนาดใหญ่ ซึ่งจะมีสะพานข้ามไปยังจุดถ่ายรูป จะเป็นจุดถ่ายรูปไฮไลท์ของที่ร้านนี้ เป็นรูปปั้นกรงเล็บของตัวเงินตัวทอง
他可能刚才刚刚去洗澡啊，也会擦自己。
ซุ้มประตูสีแดงสไตล์ญี่ปุ่นก็เป็นอีกหนึ่งจุดถ่ายรูปของที่ร้านนี้ เราก็เดินขึ้นไปบนคาเฟ่ คาเฟ่มีขนาดใหญ่พอสมควรเลย แล้วก็ตกแต่งได้อย่างสวยงามมาก เป็นสไตล์แบบไทยโมเดิร์น ตกแต่งด้วยไม้ทั้งหลัง พอเราเดินขึ้นมาที่ชั้นสองก็จะมีที่นั่งด้วย จะเป็น outdoor แต่ว่าอยู่ในร่ม ส่วนเรามากันหลายคน มีเด็กๆเยอะ ก็เลยเลือกที่จะนั่งในห้องแอร์ ร้านนี้สามารถนำน้องหมาน้องแมวเข้ามานั่งได้ แต่ว่าจะต้องอยู่ในตะกร้าหรือว่าในกระเป๋ารถเข็นเท่านั้นนะ เมนูอาหารของที่ร้านจะเป็นอาหารจานเดี่ยวกินง่ายๆ อย่างอันนี้ก็สั่งกะเพราหอยเชลล์ Fish and Chips สปาเกตตี้คาโบนาร่า สเต็กไก่ ยำวุ้นเส้น หอมทอด
Fish and chips ชิ้นใหญ่นะ กินหมดจะกัด ต้องให้ชิน ระวังเข้าปาก
พอกินข้าวเสร็จแล้วก็เดินมาสำรวจด้านหลังคาเฟ่ มีทางเดินไปข้างหลังด้วย ซุ้มศาลาทั้งหมดที่เห็นนี้ก็จะเป็นที่นั่งสำหรับกินข้าวกินขนมได้เลย เดินลงมาด้านล่างก็จะมีทางเดินไปเรื่อยๆ คาเฟ่นี้มีที่นั่งให้เลือกหลายโซนมาก อย่างตรงนี้ก็สามารถมานั่งได้เหมือนกัน พอเรากินข้าวเสร็จเราก็เดินมานั่งด้านนอกต่อเพื่อที่จะสั่งขนมหวาน คาเฟ่ขนมก็จะมีทั้งในห้องแอร์แล้วก็ตรงด้านนอกเมื่อกี้ที่เราเพิ่งถ่ายไป ของหวานที่นี่จะเน้นเป็นปิงซูแล้วก็เค้ก วันนี้เรามาไม่ได้เจอตัวเงินตัวทองตัวจริงนะ เพราะว่าวันนี้เขาลาพักร้อนก็เลยเจอเป็นตัวเงินตัวทองเป็นหมอน น้องๆก็เริ่มหิวแล้วก็เลยเอาออกมากินข้าวกินน้ำกันก่อน ระหว่างที่รอเค้กกับเครื่องดื่มเขาก็จะมีการปล่อยแพะแคระออกมาให้เดินเล่นทั่วคาเฟ่เลย เราสามารถอุ้มได้เล่นกับน้องได้ถ่ายรูปได้ กระดาษทิชชู่ของที่ร้านก็จะมีการ์ตูนวาดว่าที่ร้านมีอะไรบ้าง วันนี้มีสั่งโซดามะนาวแล้วก็ชาไทย เค้กช็อกโกแลต เค้กมอคค่าแมคคาเดเมีย เค้กมอคค่าของที่ร้านเขาอร่อยนะ ที่บ้านกินกันทุกคนบอกอร่อยกันหมดเลย
ลองให้มันเติม